ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเดี๋ยวนี้การจัดสเปคคอมเพื่อการเล่นเกมมันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนี่คือตอนไหนตอนช่วงที่เป็น NVIDIA GeForce GTX อะครับมันยังไม่ใช่ RTX อะแต่พอเป็น RTX ขึ้นมานะครับก็มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแตกต่างกันยังไงตอนสมัย GTX เนี่ยแทบทุกเกมนะครับมันเป็นเกมที่ประมวลผลแบบ rasterization หรือว่าที่สมัยนี้เขาเรียกกันว่าพลังดิบพลังเพียวอะครับแต่พอเป็น GeForce RTX เปิดตัวเข้ามานะครับมันไม่ได้มีแค่ rasterization แล้วนะครับมันมี real time ray tracing เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็มีการ upscaling DLSS อะไรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้แบบเราจะมองแค่พลังเพียวมองแค่ rasterization อย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไปนะครับและหลังจากนั้นมานะครับก็ได้เห็นว่ามีใหม่ๆขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยนะครับไม่ได้มีแค่ ray tracing ธรรมดานะครับมี DLSS มี Frame Gen นะครับมี Path Tracing มีอะไรอีกมากมายนะครับแทนที่เราจะมาดูแค่ว่าโอเคการ์ดจอตัวนี้ปรับ Full HD High อะไรอย่างนี้นะครับต้อง Full HD High Ray Tracing หรือเปล่า หรือว่า 2K เล่นได้ 2K ในที่นี้หมายความว่าเปิด DLSS หรือเปล่า 4K เปิด Frame Gen ด้วยหรือเปล่า คือมันไม่ได้ตรงไปตรงมาสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่ว่าเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นพวก Frame Gen เนี่ยมันมีผลกระทบกับประสิทธิภาพของตัวเกมอยู่มากพอสมควรนะครับ ประมาณว่าแบบว่าเกมปัจจุบันเนี่ยเอาตรงนะจากใจผมเลยนะ ยังไม่มีการ์ดจอตัวไหนที่เล่น 4K 60 เฟรมปรับสุดทุกฟีเจอร์ได้เลยสักตัวนะครับ แต่พอเปิด Frame Gen เปิด DLSS 3 เข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่ามันเล่นได้สบายๆนะครับ 8K ก็เช่นกันนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการ์ดจอตัวไหนเล่น 8K แบบเพียวๆได้ แต่ว่าถ้าใช้ Frame Gen ก็มีการ์ดจอหลายตัวอย่างเช่นพวก 4080 4090 ที่สามารถปีนไปเล่น 8K ได้นั่นเอง เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถดูแค่เรื่องพลังเพียวของตัวการ์ดได้เพียงเดียวแล้ว แต่ต้องดูในเรื่องของฟีเจอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ที่ว่าทั้งหมดเนี่ยไอการ upscaling นะครับจะเป็นจุดประเด็นในเรื่องของการเพิ่ม resolution หรือว่าเป็นการช่วยลดภาระของการ์ดจอให้ resolution ในการ render เนี่ยมันต่ำลงนั่นเองฮะเดี๋ยวนะครับ และนั่นยังไม่จบนะครับ upscaling มาแล้วมี upscaling ของกี่ค่ายบ้างนะครับ อย่างแรกเลย NVIDIA DLSS นะครับ อย่างที่ 2 AMD FidelityFX นะครับ และอย่างที่ 3 Intel XeSS นะครับ ทั้งหมดนี้ต่อให้พูดเรื่องแรกไปแล้วก็ต้องมาดูอีกนะครับ ว่าแต่ละเกมเนี่ย upscale ของค่ายไหนดีที่สุด ค่ายนี้เปิดแล้วโอเคลื่น แต่ว่าอาจจะมีภาพผิดเพี้ยนมี artifact มีวาร์ปเบอร์เบอร์อะไรตามหางเวลาคนขยับไปขยับมาเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ นั่นแปลว่าต่อไปนี้นอกจากเราดูเรื่องความแรงแล้วต้องมาดูด้วยว่า upscaling ของแต่ละค่ายเนี่ยเหมาะสมกับเกมไหนแต่ละเกมไปอีกนะครับทำให้เวลาเราจะแบบปรับ setting แต่ละเกมเนี่ยต้องปวดกระบาลพอสมควรนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการ upscaling หรือว่าการทำ frame gen ทั้งหลายเนี่ยครับเทคโนโลยีหลักๆนะครับค่ายที่ผมว่าดีที่สุดก็คือของ NVIDIA นะครับ DLSS 3 Frame Gen เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะไรที่ drop ลงไปมากในเรื่องของ response แล้วก็ในเรื่องของ artifact เนี่ยไม่ได้แย่นะครับในขณะที่ frame rate เนี่ยพุ่งขึ้นจริงนะครับแต่ก็มีข้อแม้ว่า NVIDIA งกนะครับต้องใช้กับ GeForce RTX 40 Series เท่านั้นนะครับ RTX 30 20 ก็ไม่ได้ส่วนฝั่ง ค่ายอื่นเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับของ DLSS ไม่สามารถใช้ได้ แต่ว่าของทางAMD แล้วก็ Intel เนี่ยครับเขาก็ใจดีกว่านะครับไม่ได้กำหนดค่ายการ์ดจอมาแต่อย่างใดประมาณว่าใครอยากจะเปิดใช้ก็ได้ทั้งนั้น แต่ว่าก็มีข้อแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดีไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพอะไรได้ดีเท่าของค่ายเขียว NVIDIA นั่นเองนะครับทำให้หลายคนก็โอเค ต้องชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าถ้าคุณอยากได้ดีที่สุดคุณก็ต้องไปงกกับ DLSS ซึ่งเกมรองรับมันก็อาจจะต้องเป็นเกมที่ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันอย่างเรา Frame Gen นะครับส่วนอันอื่นๆนะครับก็อาจจะใช้ได้หลากหลายมากกว่า แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่า NVIDIA นั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ฮะ Microsoft นะครับ Microsoft ที่เป็น Microsoft Windows เนี่ยครับเขาได้เล็งเห็นแล้วว่าไอ้เทคโนโลยีด้านการ upscaling ทั้งหลายเนี่ยมันจะมาเป็นอนาคตอย่างแท้จริงนะครับแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าการที่มันมี upscaling หลายๆค่ายเนี่ยมันทำให้คนเขียนซอฟต์แวร์ทำให้คนที่แบบว่าพัฒนา developer ทั้งหลายเนี่ยครับทำงานได้ยากขึ้นเพราะว่าจะมาใส่ upscaling แต่ละค่าย คุณก็ต้องไปเขียนโค้ดของแต่ละค่ายนั้นไปอีกนะครับตอนนี้เองนะครับ Microsoft คิดว่า upscaling เนี่ยมันไม่ได้มีแค่วงการเกมแล้วนะครับแต่ว่าในการใช้งาน Windows อะไรต่างๆเนี่ยการทำวิดีโอ Super Resolution เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องเข้ามาด้วยทำให้เขาลงทุนมุ่งหน้าไปทางนี้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้ฮะเขามีการเปิดตัว Windows API ใหม่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของทาง Microsoft เองนะครับเรียกว่า DirectSR นะครับพูดง่ายๆมันก็ประมาณเหมือนคล้ายๆ DirectX API ครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น Direct Super Resolution นะครับเป็นฟีเจอร์สำหรับการ upscaling เหมือนไอ้ Super Resolution ของค่ายอื่นๆนะครับหลักการทำงานนะครับก็คือ Microsoft เนี่ยเขาจะออกมาให้ทุกค่ายเนี่ย unify หรือว่าทำงานร่วมกันเป็นภาษาเดียวนั่นเอง โดยนายโจชัวเนี่ยเขาได้บอกว่า Microsoft DirectSR API มันจะเป็นเหมือน missing link ของฮาร์ดแวร์แต่ละค่ายเลยนะครับ ประมาณว่าต่อไปนี้การ scale ทางด้านฮาร์ดแวร์เทคโนโลยี Super Resolution เนี่ยจะสามารถทำร่วมกันได้อย่างลื่นไหล และมีประสิทธิภาพอย่างมากขึ้นนะครับ อันนี้หลักๆแล้วนะครับ ทุกค่ายก็จะหันมาใช้ชุดคำสั่ง Input Output อันเดียวกัน หรือว่าใกล้เคียงกันทำให้โค้ดในการใช้งานทั้งหลายเนี่ยมันมีอยู่อันเดียวนะครับ นั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็น DLSS Super Resolution FidelityFX Super Resolution หรือว่า XeSS Super Resolution เนี่ยคุณก็จะต้องพัฒนาโค้ดผ่านทาง Microsoft อันเดียว และ Microsoft เนี่ยก็จะไปแปลงเป็นของแต่ละค่ายแทนทำให้ Developer ไม่จำเป็นจะต้องเขียนแยกค่ายของ Intel AMD NVIDIA อีกต่อไปครับ จริงๆ แล้วที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะมันก็ไม่ใช่ข้อมูลอะไรที่ใหม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่เสริมมาจากข่าวเดิมนะครับ ข่าวเดิมเนี่ยเราได้ประเด็นมาสักพักแล้วนะครับ ในเรื่องฟีเจอร์ Automatic Super Resolution ที่โผล่ใน Windows 11 เวอร์ชันทดสอบนะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ บอกมาแค่ว่าจะมีการใช้ AI มาเพื่อให้เกมเนี่ยลื่นไหลมากขึ้น มีรายละเอียดอะไรต่างๆ ที่ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับไอ้ฟีเจอร์ของ Super Resolution ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาได้บอกชื่อมาแล้วว่าเป็น Direct SR นั่นเองนะครับ หลักๆเลยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรคิดมากนะครับ มันก็เหมือนเป็นการแบบว่าอัปเดตข่าวเดิมด้วยการบอกชื่อว่ามันจะรองรับยังไงบ้าง แล้วมีการบอกด้วยว่ามันจะรองรับของการ์ดจอทุกค่าย ซึ่งก็เป็นข่าวดีที่สุดที่เราจะสามารถคิดได้แล้วนะครับ ตอนแรกจะคิดว่าMicrosoft มันจะออกมาเป็นอีกค่ายหรือเปล่าเนี่ย มันจะมาเป็นแบบ DirectSR ของตัวเองไม่เกี่ยวกับเจ้าอื่นหรือเปล่า แต่ไม่นะครับ อันนี้เป็นดีที่สุดละเขาเอาทุกค่ายมารวมกันเพื่อให้ใช้งานบนภาษาเดียวนั่นเองนะครับ และเขาได้บอกเพิ่มด้วยนะครับว่า API ตัวใหม่เนี่ยฮะจะเปิดให้ใช้งานเร็วๆนี้นะครับผ่าน Preview Version ของ Agility SDK และก็จะเปิด Sneak Peek ให้ดูนะครับว่า DirectSR เนี่ยทำงานยังไงในช่วงงาน GDC หรือว่า Game Developer Conference ที่จัดขึ้นในวันที่ 21 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ และในงานเนี่ยก็บอกว่าจะมีตัวแทนทาง NVIDIA และ AMD และทาง Microsoft ออกมาพูดให้ข้อมูลด้วยเช่นกันว่ามันทำงานยังไง ประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นประมาณไหนนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้เขียนมานะว่ามีตัวแทนทาง Intel เข้ามาด้วยหรือเปล่า ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมเห็นว่าตอนนี้ครับเทคโนโลยีด้านนี้จัดว่ามาแรงมากเลยนะครับ เพราะว่า Super Resolution เนี่ยก็จัดว่าเป็นอีกหมวดหนึ่งของ AI เหมือนกันนะ ตอนนี้ AI มันมาแรงมากไอ้ Super Resolution เนี่ยก็เป็นการเอา AI มาช่วยประมวลผลเฟรมเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการลดภาระการ์ดจอให้ Render Resolution ต่ำลง แล้วก็มีการแทรกเฟรมอะไรต่างๆเข้าไป หรือว่าจะเป็นการทำ Super Resolution ที่มันแบบเพิ่มคุณภาพของภาพ มันก็ใช้ AI เข้ามาประมวลผลเช่นเดียวกัน อย่างเช่นคุณเอาวิดีโอประมาณแบบ 480p เนี่ยมา upscale ไปเป็น 720 upscale เป็น Full HD 4K อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ AI ทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองแล้วนะว่า AI เนี่ยมันจะมามีทุกส่วนมีผลกับทุกส่วนในการใช้ชีวิตในการใช้เทคโนโลยีของเราจริงๆเลยนะครับ และอันนี้ฮะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ AI ที่เป็นไปได้ว่าจะมาในช่วงของ 24H2 หรือว่าอัปเดตใหญ่ Windows 11 ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่า AI ในที่นี้ฮะมันจะใช้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมได้อีก เพราะว่าอันนี้เป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ สิ่งที่เขาโฆษณาว่าจะเป็น AI ของ Microsoft Windows 11 เท่านั้น